สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Nexus Buddy
Nexus Buddy
อยู่กับผมครับ Next ครับ
ซัดครับ
Buddy ครับ
สำหรับ EP นี้นะครับเราจะมาแนะนำฮีโร่สุดยอดนิยมของประเทศไทยเลยสามารถ
ที่ได้รับ ใช่ครับได้รับความนิยมมากครับเขาจะล่องหนอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วมี
โอเค
ใช่
เดินไปเดินมา
เดี๋ยว
เขามี damage ที่รุนแรงนะครับแบบ
รุนแรง
เปรี้ยงเดียวคืออ่ะตัว assassin ตัวอื่นทีเดียวอาจจะนอนเลยนะครับตัวนี้เขาชื่ออะไรนะครับ
ชื่อ Zeratul ครับผม
ใช่ครับ Zeratul นะครับซึ่ง Zeratul เนี่ยเป็นฮีโร่ที่มาจาก StarCraft ครับ
โลกของ StarCraft 2 ครับผม Zeratul เนี่ยเขาเป็น
ใช่ครับเดี๋ยว
Dark Templar ของเผ่าโปรตอสนะฮะเป็นสายมืดดูได้จากสีดาบของเขานะครับผมที่จะเป็นสีเขียวก็จริงๆแล้ว
เป็นสายมืดว่างั้นเถอะ
Zeratul เนี่ยเหมือนจะถูกขับไล่ออกจากวงศาคณาญาติ
แต่
แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่รักเผ่าตัวเองมากเลย
แต่ โอ
โดยการที่เขาไปตามหาคำทำนาย
้ คำทำนาย เรียกว่าคำทำนายแล้วกัน
เพื่อ คอยที่จะช่วยเหลือเผ่าของตัวเองอยู่เสมอครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง assassin นะครับใน
StarCraft ใช่แล้ว
StarCraft ครับผมที่สามารถหายตัวได้ตลอดเวลาจริงๆต้องบอกว่าพรางตัวครับผมไม่ใช่คำว่าหายตัวเพราะว่าหายตัวนี่จะ
ถ้าหายตัวนี่จะเป็นแบบว่าทำอะไรกับมันไม่ได้
หายไปจาก map เลยโอเคงั้นเราไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนครับ
ใช่
โอเค โอเค
อ๋ออ่ะก็
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาไม่รู้เหรอเนี่ยนี่ผมไป
เล็บทีเล็ก
ติดต่อกับ Zeratul มานะครับเนี่ยโอเคก็มาดู skill ของ Zeratul กันคร่าวๆก่อนนะเริ่มจาก trait ของเขาเลย
ใช่
Permanent Cloak ครับผม
ทำอะไรได้ครับทำอะไรได้
ก็เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ3วินาทีตัวเขาถ้าไม่ทำ damage เขาจะเข้าสู่สถานะพรางตัวครับผมหรือที่เรียกว่า Cloak นั่นเองก็เอาไว้เข้าไป gank หรือไป scout ดูได้ค่อนข้างดีทีเดียวเชียวอันนี้ก็เป็น
อย่า
trait ของเขาครับเป็น skill ประจำตัว
สำหรับ ability ต่อไปนะครับ
ability แรกนะครับผม Cleave ฮะตัว Q นะครับผมก็เป็นการสร้าง damage รอบๆหรือว่าเป็นท่าปั่นของ Zeratul นั่นเอง
เหมือนเวียงแขนอะ
อิชนะครับผมก็
รบกวนคุณ Buddy แสดง <laughs> จะตกเก้าอี้เอา
โอเคก็สักนิดหนึ่งครับผมสำหรับท่า Cleave นะครับเป็นการสร้าง damage แบบรอบตัวของ
ใช่
อืม
Zeratul เขาในจังหวะสั้นๆ
อืม
นิดหนึ่งโอเคก็เป็นท่าที่ไม่ได้มีพิเศษอะไรมากเพียงแต่ว่า cooldown ค่อนข้างสั้น
อืม
ท่าที่ 2 นะครับ Singularity Spike นะครับ ก็เป็นการยิง skill shot ออกไปติดใส่ตัวศัตรูผ่านไปรู้สึกจะ
อืม
2 วิ จะทำการระเบิดออกแล้วก็ทำให้ศัตรูตัวนั้นติด slow ครับผม
slow นิดนึงนะครับทำให้เคลื่อนที่ช้าแบบเดินไม่ค่อย
ส่วน skill ที่ 3 นะครับผมก็เป็น skill หนึ่งที่เป็นจุดเด่นเป็นจุดขายเลย
เป็นจุดขายเลยอ่ะ
นั่นก็คือท่า Blink นั่นเองครับผมเจ้าพ่อ Blink นะฮะ
บริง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 
นั่นมัน Hotline Bling
Blink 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 ฮะ โอเคก็เป็นกดตัว
อืม
E นะครับผม cooldown อยู่ประมาณ 10 วิครับผมเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง
ใช่ จุดจุดหนึ่งไปหาอีกจุดจุดหนึ่ง
จุดจุดหนึ่ง โอเค
ทันที
ทันทีครับผม
ทันใด
ทันที
ก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่เอาไว้ใช้ทั้งหลบหนีแล้วก็เข้าปะทะได้อย่างดี
เข้า
Heroic นะครับผมสำหรับ Heroic แรกก็คือ Shadow Assault ฮะเป็นท่าที่พอกดแล้วเนี่ยตัวเราจะได้ buff
สำหรับคนที่ต้องการ damage เยอะ
จะเพิ่ม Attack Speed 20%แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเวลาการโจมตี
ๆใช่ ไปไหนไปด้วยครับ
ธรรมดาทุกครั้งเนี่ยจะเป็นการพุ่งเข้าไปหาเป้าหมาย แล้วก็อันที่2ครับผม Void Prison ครับหรือว่า skill กักขังที่ทำให้ศัตรูเนี่ยที่โดนหรือว่าพวกเดียวกันเองแม้กระทั่งพวกเดียวกันเองยกเว้นตัวเรานะ เข้าไปอยู่ในกรงขังนี้ปุ๊บจะติดสถานะ invulnerable หรือว่า
นิ่ง
หรือออกจากเกมไปเลยพูดง่ายๆเป็นช่วงเวลาสั้นๆประมาณ 4 วิ
4 ถึง 5 วิ
4 หรือ 5 วิ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูบิวกัน สักหน่อยแล้วกันครับผมเราจะมาแนะนำกันคร่าวๆสัก2บิวเนาะสำหรับ Zeratul
สำหรับ build แรกนะครับที่เราจะมาพูดกันนะครับเป็น build ที่ได้รับความนิยมมากนะครับหรือว่า เป็น build ที่สร้าง damage ได้รุนแรงเป็นวงกว้างนะครับใช่ไหมครับคุณ Buddy
อืม ครับ ถูกต้องครับผมจริงๆก็เป็นสาย
ครับโดยที่
poke ครับผม
ใช่เป็นสาย poke นะครับที่สร้าง damage โดยที่สายนี้เราตั้งชื่อว่า สายอวสานโลกสวยครับ
ทำไมครับ
เพราะเป็นสายป่านนะครับ
อืม สายปั้น
สายปั่น
ก็คือ skill มันจะทำให้สามารถใช้ skill อะไรนะครับ curve ใช่ไหมครับ
Cleave ครับ
cleave นะครับที่สามารถ ปั่นได้
สำหรับ build แรกนะครับผมที่จะมาแนะนำกันนะครับ ก็จะเน้นท่าแรกหรือท่า Q ที่ชื่อว่า Cleave นะฮะ โดยที่ เลเวลแรกเนี่ยหมายถึงเราจะอัพ Greater Cleave ครับ เพื่อทำให้ระยะของ skill Cleave เนี่ยกว้างขึ้นอีก 33% เลเวล
เพิ่มขา
4 ครับผมเลือก Talent เป็น Gathering Power ครับผม เนื่องจากว่าท่า Cleave เนี่ย damage มันก็ไม่ได้สูงมาก ถ้าได้ Gathering Power มาช่วยเนี่ย
มีกำลังเลยออกกำลัง กาย
ก็จะทำให้ท่า Cleave เนี่ยค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเลย แล้วก็ไปบวกกับตอนเลเวล 7 ครับผมกับ Void Slash ครับ เมื่อเราอยู่ในสถานะพรางตัวหรือ Cloak เนี่ยทำให้ Cleave เนี่ย สร้าง damage ได้รุนแรงขึ้นอีก 30%ในจังหวะที่เราหายตัวอยู่นะ หรือว่าอีก1วิเนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่สถานะพรางตัวนั่นเอง ตอนเลือก Heroic ครับผมเลเวล 10 เราแนะนำเป็น Void Prison ฮะ เพราะเนื่องจากว่าเราโดดเข้าไปปั่นเสร็จปุ๊บครอบเลยฮะ
ก็
ก็รอออกมา
ครอบก่อนปั่นไม่ได้อะ
ไม่ได้ครับผม เพราะว่าเพื่อให้จังหวะ Void Prison เนี่ยมันช่วย รอ cooldown ของท่าปั่นเราอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นครับผมเลเวล 13 นะฮะ เราเลือกอัพเป็น Wormhole ครับผม
อือฮึ
Wormhole เนี่ยเป็น
รูอุ่น
no <laughs> Wormhole เนี่ยจะทำให้ท่า Blink ของเราสามารถ กดได้ 2 ครั้ง
ได้
blink ไปแล้ว blink กลับได้ภายในระยะเวลา 2 วิเลเวล16 ฮะ เรามาอัพเป็น Double Bomb ครับผม ทำให้ท่า W หรือท่า Singularity Spike ของเราเนี่ยสามารถไล่ได้ 2 ครั้งติดกันโดยที่ครั้งที่
แยะแยะ
2 เนี่ย ทำ damage เพียงแค่ 50%แต่เท่านั้นเนี่ยก็เขาเรียกอะไรนะ ก็ได้ damage เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะละ
อ่ะ
ก็ แล้วก็เรามาให้ advance ขึ้นกว่าเดิม ละกันสำหรับ skill ไอ้กับ talent level 20 นะฮะ
อะไรเลเวล 20
เราก็อัพเป็น Revive คิดดูฮะ
เป็นไง
หลังจากที่เราตะกี้เรา blink เข้าไปปุ๊บ ปั่นปาระเบิดปาระเบิด เราจะเพิ่มเป็นโดดเข้าไปปั่นปาระเบิดปาระเบิด revive ปาระเบิดปาระเบิดปั่น
ครับ
แล้วก็ blink กลับครับ
เหมือนเพลงอะเหมือนเพลงยังไงก็ไม่รู้
<laughs> เหมือนเป็นเพลงเลยฮะ
แต่ก็น่าตายตั้งแต่ปาระเบิดครั้งแรกแล้ว
แต่ว่าจริงๆแล้วท่าตรงนี้จะทำให้แบบเขาเรียกอะไรนะ
เออโอเค
เกิดผลได้ดีที่สุดในมือเราต้องเร็วมากเลย คือ blink เข้าไปปุ๊บปั่นปาระเบิดปาระเบิดแล้วกด revive ปุ๊บปาระเบิดปาระเบิดแล้วปั่น
ใช่ครับเน้นมือเร็วครับ game นี้
หรือว่าจะปั่นปาระเบิดปาระเบิด
เน้นมือเร็ว
revive ปั่นปาระเบิดปาระเบิดก็ได้
ใช่ครับมือไวมือเร็วได้เปรียบ
ครับผม
ด้านลิ้นครับ
ครับผม
ไม่เดี๋ยว โอเคครับสำหรับสาย เขาเรียกอะไรอะ auto attack แล้วกันเป็นสายเป็น build talent ที่เป็น build ที่2นะเป็น build ที่2 talent อันสำหรับสายนี้เนี่ยมันจะเน้นไปทางด้านการตีเพียวๆอ่ะตี
ตีครับตีเลยตีเพียวๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวต้องตี
ไม่ต้องตีกูก็ได้
อ๋อครับ
โอเคก็จะเน้นตีอย่างเดียวแต่ว่าในตรงนี้มันจะมี talent มา support ตรงนี้
ทำให้การตีทุกครั้งมีคุณค่ามากขึ้น
เพราะฉะนั้นการ เขาเรียกอะไรข้อดีของสายนี้เนี่ยมันจะเน้นไปเรื่องของการตีปกติก็คือเป็น auto attack ตีปกติก็แรงแล้ว อะไรอย่างนี้โอเค
อย่างนี้คือก็แรงกว่านี้อีกใช่ไหม
โอ้ พอพอพอเพื่อนพอพอพอเจ็บเจ็บ
อ๋อ
จะสำหรับ talent ที่ต้องอัพในสายนี้ก็เดี๋ยวให้คุณ
Buddy
Buddy
ก็เริ่มจากเลเวลแรกเลย
ใช่
อัพเป็น Seasoned Marksman ครับผมหรือว่าการเก็บ stack นั่นเอง
ใช่
การเก็บ stack
Stack นี่ยัง
เป็นปกติ
เนี่ย
ไงครับ
อยู่แล้วนะครับสำหรับ skill นี้คือ Marksman ถ้าอยากได้
สาย
damage ที่เยอะสำหรับ Basic Attack ก็อัพตัวนี้กันมา
ครับผม ก็สำหรับ Seasoned Marksman นะ วิธีเก็บ stack ก็คืออยู่ใกล้ๆ minion เวลาตาย ทุกๆ 6 minion ได้ damage เพิ่มขึ้น 1 หรือว่าการ take down ฮีโร่1ตัวก็เท่ากับ
3 stack
3 stack เพราะฉะนั้นในท้ายๆ game เนี่ยเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นมาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่ดาบจะใหญ่ขึ้น
ตอนต้น game อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แต่ในท้ายเกม จะค่อนข้างเห็นผลเหมือนกัน
รู้เรื่องเลย
พอเลเวล4เนี่ย talent ที่แนะนำก็คือ Master Warp Blade ครับผม สำหรับการโจมตีทุกๆ 3 ครั้ง ที่ติดต่อกันจะสร้าง damage เพิ่มอีก 100% ในครั้งที่ 3 โอ้หนักนะเนี่ย บอกไว้ก่อนนะ ค่อนข้างหนัก โอเค มาดู talent level 7กันครับผมสำหรับสาย auto attack นี่พลาดไม่ได้เลยกับ Searing Attack ฮะ เมื่อ
อือฮึ
กดใช้เนี่ยทำให้ Basic Attack Damage เนี่ยมากขึ้น 50% เป็นเวลา 5 วิ
อืม
แต่ว่าทุกครั้งที่การโจมตีธรรมดาเนี่ยจะกิน mana เพิ่มขึ้น 15
อ๋อ ก็คือตีปกติแบบเสีย mana ด้วย
ใช่ แต่ว่าจะทำให้แรงขึ้น 50%และคิดดูในจังหวะนั้นนะถ้าเรามี Master Warp Blade อยู่เท่ากับว่าครั้งที่ 3 เนี่ยแรงขึ้น 150%
เหรอ
อุดา
มุตตะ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 
คือแทง 3 ครั้งตายแน่
อ่า
ๆ อะไรอย่างเงี้ย โอเค มาดูกันต่อกับ Shadow Assault ครับ เพื่อเป็นการทำให้การโจมตีที่เราต่อเนื่องเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้มากขึ้น เพราะฉะนั้น Shadow Assault เนี่ยจะเป็นตัวเติมเต็ม
อืม
เติมเต็ม
อ๋อก็คือพอมาสายนี้ Shadow Assault นี่ตอบโจทย์เลย
แน่นอนครับผม
ไปอัพ Void Prison ได้ไหม
ถามว่าได้ไหมอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าในการที่เราเปิดเผยตัวมาแล้วเนี่ย เราไป Void Prison แล้ว รอใช้ skill อีกครั้งหนึ่งมันก็ไม่ได้แรงเท่ากับอีกสายหนึ่งที่ตะกี้เราพูดมา
อืม
ยายา
ก็คือเราตีปกติ
เพราะฉะนั้น คือพอกดปุ๊บเนี่ย
ได้เลย
มึงไม่ตายกูก็มวยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
คือส่วนใหญ่จะเป็นสายแบบค่อนข้างเข้าไปแลกกับข้างหลังเลย
เออก็ให้รู้เรื่องไปเลย
คือแบบพอกด หลักง่ายๆนะครับ ก็คือกด Searing Attack ปุ๊บกด R แล้วก็คลิกขวาครับแค่แล้วก็ปล่อยเลยครับ <laughs> ปล่อยมันสับไปเรื่อยๆ
ปล่อย
ก็ปล่อยให้ตัวเองตาย
ครับ จริงๆจริงๆมันมีอีกปุ่มหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวขอเล่าต่อละกัน
อ่
อ่า
ในเลเวล
า
13 นะครับ เป็น Assassin Blade ฮะ
อืม
Assassin Blade เนี่ยทำงานค่อนข้างดีเลยในระดับหนึ่ง ก็คือ หลังจากที่เราหลุดออกจากการพรางตัวออกมาเนี่ย Basic Attack เราจะแรงขึ้นอีก 25%เป็นเวลา 5 วิ
อือหือแล้วไปบวกกับ Searing Attack แล้วก็
คิดดู
Master Warp Blade
ถูกต้อง แทงยับฮะ บอกได้เลย แล้วนอกจากนั้นนะฮะ ใน Assassin Blade เนี่ยทำให้ Movement Speed เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 10%ในขณะที่อยู่ในระหว่างพรางตัว บางคนอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ว่าเพราะว่าเวลาเราพรางตัวส่วนใหญ่เราจะขี่ม้า
ใช่
ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผลตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อาจจะเป็นสักในช่วง combat ที่ถ้าเราได้พรางตัวปุ๊บเนี่ยเราจะเดินหนีได้เร็วค่อนข้างมาก เลเวล 16 ก็เป็นอีก skill เป็นอีก talent หนึ่งที่สมควรอัพแก่สายนี้ก็คือ Berserk ครับ
ทำไมต้อง Berserk ครับ
เพราะว่า จะทำให้ Attack Speed เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 40%โอเค เราไม่คิดถึง Movement Speed นะ เพราะว่า Movement Speed เนี่ยไม่มีผลอะไรละในระหว่าง Shadow Assault เนี่ย แต่ทำให้ในจังหวะ
อ่า
เขาเรียกอะไรนะ ที่เราใช้ Shadow Assault อยู่เนี่ย เราตีได้เร็วขึ้นมากเลย เท่ากับว่า
อ๋อมันตีเร็วอีก40%
ใช่แล้ว
ถูก เท่ากับว่าในจังหวะ Shadow Assault เรา 4 วิเนี่ย สามารถเก็บได้ถึง 2 ตัวเลยนะ ถ้ามี Berserk เนี่ย
ไป
คือถ้าเราอัพมาตามเนี้ย Searing Attack จะอยู่เบอร์ 1 Berserk จะอยู่เบอร์ 2 แล้วก็
อ่า
Shadow Assault จะอยู่ตัว R
อ่า
เวลาเข้าไปบวกกดง่ายๆนะครับ 1 2 R กดพร้อมกันเลยปั้ง แล้วก็คลิกขวา
ครับ
คลิกขวาแล้วก็ปล่อย
รู้สึกสายนี้ดูสบายสบาย
พอใกล้ตายก็กด blink ออกครับ อะไรอย่างนี้ แต่ก็อย่าลืมนะฮะว่าเราก็ยังมี skill ปั่นแล้วก็ตัว Singularity Strike อยู่
ไว้เก็บ minion แล้วกันนะ
<laughs> ก็แล้วแต่ชอบครับผมแต่สายนี้ก็ระวังเรื่อง mana ครับผมเพราะ Searing Attack จะไม่สามารถใช้งานได้ถ้าเกิดไม่มี mana พอ
อ๋อ
Talent Level ที่ 20 นะครับ เราขอแนะนำเป็น Nexus Blade ครับผม
ทำไมไม่ใช้ Shadow Assault แบบเพิ่มอะไรเพิ่มความสามารถไปเลยอะไรอย่างนี้
กะว่า4วิต้องตายครับ
อ๋อ
งอ
อันนี้คือ
ไม่ตายกูก็มวยครับบอกแล้ว
เออ
โอเคสำหรับเพื่อนๆก็อาจจะสามารถไปอัพ
คือ
Shadow Assault เป็นขั้น 2 ก็ได้ ที่จะทำให้ระยะมันนานขึ้นแล้วก็ตีดูดเลือดได้ด้วย
อืม อ่ะ
แต่จริงๆแล้วโดยส่วนตัวผมชอบเล่น แบบ damage แบบหนักๆไปเลย คือออกมาเนี่ยตายแน่นอน1ตัว
เอาให้รู้เรื่อง
เอาให้รู้เรื่องเลย4วิเนี่ยแหละไม่เกินกว่านี้เสร็จแล้วก็บิงกลับบ้านเลยอะไรประมาณนี้ครับผม
โอเค
ก็ลองดูกันได้ครับผม อันนี้ก็เป็น build ที่ 2 ที่แนะนำกันมาครับผมกับสาย
ใช่ครับ
Auto Attack ครับของ Zeratul
โอ้
จริงๆก็ขอฝากเพิ่มเติมนะฮะสำหรับตัว Zeratul เองเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ 2 สายอย่างที่พวกเรากล่าวกันมา จริงๆก็หลายๆคนก็จะอาจจะชอบเล่นแบบไฮบริดนะฮะหรืออย่างตอนเลเวล7เนี่ยจะมี skill หนึ่งที่สำคัญเลยคือ First Aid ครับ กดปุ๊บเนี่ยจะเรารีเลือดขึ้นมาในจังหวะที่เราบวกทำให้
อ๋อรีเลือด
Zeratul ตายได้ยากขึ้น
อืม
หรือว่าอย่างตอนเลเวล16 เองก็อัพเป็น Stone Skin ก็ได้ฮะทำให้จังหวะบวกเนี่ยเพราะว่าตัว Zeratul จริงๆแล้วอะ damage เขาค่อนข้างดีอยู่แล้วในระดับหนึ่ง
อืม
เขาขาดแค่การที่เขาอยู่ให้รอดในสนามรบให้มันนานขึ้นเท่านั้นเอง
อยู่ได้นานขึ้น
ก็ลองเล่นกันได้ครับผมกับ Zeratul ฮะ
โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Zeratul Build นะ
ใช่เซราทู
Zeratul Build
เซราทูเบช
ก็ EP หน้าครับอยากให้พวกเราทำอะไรทำเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย
ยังไง ใช่
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของเราครับผม
ครับสำหรับช่องทางติดต่อเพิ่มเติมนะครับ ถ้าอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับ Heroes Storm ครับ เข้าไปที่ www นะครับHero C นะครับ หรือว่าเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับ Hero the Storm นะครับ ก็จะมีได้รับข่าวสารมากมาย มีกิจกรรมแจกของแจกนู่นแจกนี่แจกทอง เฮ้ย ไม่ใช่
ไม่เอา
แจกทองนี่นั่นเอาคนละแบรนด์ไม่ได้ก็
<laughs> อ๋อ
ครับ
สำหรับช่วงสุดท้ายนี้นะครับผมจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับนอกจากช่วงที่อะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็เข้ามา
นอกจาก หรือเราเรียกว่า where they from moment
สำหรับวันนี้นะครับพวกเรา3คนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับผม
สวัสดี
สวัสดีคร
คร
ครั
บ
ับ
ั บ